สวัสดีค่ะพ่อก็สาวอยู่เด้อค่ะ อีสานโคราชหากินค่ะพี่น้อง วันนี้พามาเบิ่งผักค่ะปลอดสารพิษค่ะ พิษค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นปลูกไว้เด้อบ้านสาวอยู่ค่ะพี่น้องยังงามเลยค่ะ มาเบิ่งกับสาวอยู่เด้อค่ะ ไปดูกันจ้า สวัสดีค่ะ มาดูผักกะหล่ำบ้านสาวอยู่เด้อค่ะ พี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นปลูกเองเด้อค่ะ แบบธรรมชาติเด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะ ยังงามเลยค่ะ พี่น้อง จะมีเสียงรบกวนเลื่อยใหม่นิดนึงเด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะ กะหล่ำมันปลูกไว้เด้อบ้านสาวอยู่ค่ะ มาเบิ่งค่ะ พี่น้อง ถามตะแก่แสงเด้อค่ะ พี่น้องบ้านโจดเด้อค่ะ พี่น้องเนี่ยบ้านสาวอยู่ปลูกเองเด้อค่ะ พี่น้องแบบธรรมชาติปลอดสารพิษเด้อค่ะ พี่น้อง เห็นบ่ค่ะนี่ค่ะ กะหล่ำงามงามค่ะ เพิ่นก็ ปลูกขายเด้อค่ะ พี่น้องสาวอยู่เห็นมันงามก็เลยมาถ่าย ให้เพิ่นเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องบ้านสาวอยู่กับปลูกผักได้งามคือกันเด้อค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ บ่ต้องไปหากินหอดตลาดเด้อค่ะ พี่น้องปลูกเองค่ะ พี่น้องปลอดสารพิษค่ะ เห็นบ่ค่ะ แต่งามๆเลยค่ะ พี่น้อง
ไหว
อืม งามอีหลี
ถ่ายแต่ตัวเมียเยอะแล้วถ่ายถ่ายหัวกระเทยน้อยเดี๋ยวก็จะน้อยใจแล้วนะ
<laughs> ค่ะ โอ้ยพี่น้องหัวยังใหญ่เลยค่ะ พี่น้อง <laughs> โอ้หัวนี่เนาะ โอ้
วันนี้เขาจองไปแล้ว
จองไว้แล้ว
จองไปแล้วทิปปี้จองแล้ว
โอ้ จักมือที่ไหนกินนี่เนาะเดี๋ยวมาเอาก็เขาจักหัวนี่นะ <laughs>
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวมาเมื่อนี้วันที่หนึ่ง
ถ้าไปวันนี้มันบ่แน่นมันที่เหม็นขิว
จ้ามินที่เขาว่าเนาะ พี่น้องเบิงเบิงค่ะ พี่น้องพักบ้านสาวอยู่ค่ะ พี่น้อง
ส่วนอันนี้ต้นกระเทย ต้นกระเทยจะเป็นแบบนี้
อืม ต้นว่าต้นกระเทย โอ้ มีสายพันธุ์ใหม่แบบใหม่ด้วยค่ะ พี่น้อง
ไม่ใหญ่ไม่โตจะมีหัวรอบต้น
อืม
มันเป็นกระเทยแฝดเข้ามา
อืม พี่น้องเฟด เออเพิ่นหูเนาะ
ปะปนเข้ามา
เบิ่งเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง <laughs> ผักเพิ่นน่ะงามจริงๆค่ะ พี่น้อง ปลูกเป็นแถว กะหล่ำงามๆเด้อค่ะพี่น้อง โอ้โห บึงพักเด้ออีสานโคราชหากินค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สาวอยู่น้ำเด้อค่ะพี่น้อง มาชมผักสวนครัวกับสาวอยู่เด้อค่ะพี่น้อง แต่อันงามๆเลยค่ะ น้องเบิงเบิงค่ะ น้อง กะหล่ำดอกค่ะพี่น้องปลูกหลายเติบเด้อค่ะ เพิ่นก็ได้ตัดออกไปค่ะพี่น้อง เบิงเบิงเป็นตาแสบ เป็นกระสาวอยู่เด้อค่ะบ้านโจดค่ะพี่น้อง เพื่อขามตะแก่แสงเด้อค่ะพี่น้องเบิงเพิ่นปลูกผักได้งาม สาวอยู่ก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิงเด้อค่ะ เหลืออยู่สองต้นเนาะค่ะ งาม ปลอดสารพิษเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเพิ่นก็ได้ตัดออกไป หลายเด้อค่ะพี่น้องสาวอยู่กะ มารีวิวไทยให้แจกพี่แจกน้องเบิ่งค่ะพี่น้อง ค่ะ ของ ปลอดสารพิษเด้อค่ะพี่น้องกะหล่ำโอ้โห มีแต่งามๆเลยค่ะ เพิ่นก็ปลูกไว้หลายเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ขายออกไปได้แน่เติบเด้อค่ะพี่น้อง สาวอยู่กะ มารีวิวผักแจกพี่แจกน้องเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สาวอยู่เด้อค่ะ คลิปนี้สาวอยู่กะ ลากันไปเนาะค่ะสวัสดีค่ะ